ท่านผู้วิจารณ์ทั่วไป มิตรร่วมสโมสรและคุณวิไลลักษณ์ นักพูดฝีปากกล้าของสโมสรในอนาคตนะครับชื่นชม ในความกล้าแสดงออก นะครับชื่นชมจริงๆเพราะ สโมสรเราก็จะมีตัวตายตัวแทนนะครับมีตัวแทน วางตัวไว้เลยนะครับว่าแข่งสุนทรพจน์คราวหน้าที่สโมสรลานนาไทยเชียงใหม่วิไลลักษณ์หนึ่ง ในผู้เข้าแข่งขันวางตัวตรงนี้นะครับ อ้าวจริงนะจริงบอกให้จริงๆเขาวที่แล้ว วางตัวคุณอะไรนะปลัดอะไรอะ สิริ สิริอะไรนะสิริยาสิริอะไรเนาะปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเย็บใบหน้าสิบเก้าเข็มไม่มาสโมสรเลยนะครับ เพราะอายตัวเองที่เป็นแผลเป็นเย็บหมดเลยนะหลับใน แกขับรถมาแล้วก็หลับในชนกับ ท่อ ดีนะครับที่มีคนไปเจอ ตั้งแต่บัดนั้นมาปลัดนั้นไม่มาสักที คุณวิไลลักษณ์ความศรัทธาในตัวเองบทที่สี่คือการใช้ภาษากายเขาบอกว่าให้ใช้ภาษากายอย่างเหมาะสมเป็นธรรมชาตินะครับ ทักษะเบื้องต้น เดินขึ้นสู่เวทีสู่ท่านพูดด้วยความมั่นใจจริงๆชื่นชมนะครับจะแตกต่างจากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง จะแตกต่างยิ่งเรามาบ่อยๆยิ่งความมั่นใจเปี่ยมล้นเลยไม่มีอาการเคอะเขิน การแต่งกายเลยก็เรียบร้อยในอดีตที่ผ่านมาสโมสรเราจะใช้คำพูดจะบังคับ ผมย้ำเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมาจะบังคับให้สุภาพสตรี สวมกระโปรง แต่ตอนหลังมาเราก็จะยืดหยุ่นเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะบางทีฤดูฝนมั่งฤดูหนาวมั่งหลายๆอย่างตอนเย็นๆยุงเยอะมั่งถ้าสวมกระโปรงมาจะตกยุงกันปับแบบปับแบบนะก็เลยอนุโลมกันมาโดยภาพรวมแล้วก็คือคุณวิไลลักษณ์แต่งกายเรียบร้อยพฤติกรรมความประมาทคุณบอกไม่มี ปรับไมโครโฟนทักไม่ทักผู้ฟังได้ถูกต้องและในกรณีที่ทัก พวกเราสังเกตไหมครับคุณวิไลลักษณ์จะใช้สายตามองบุคคลที่เราทักท่านพิธีกรท่านนายกสโมสรและเพื่อนร่วม นั่นคือชนะไปครึ่งหนึ่งนะครับนั่นคือชนะไปแล้วสรุปแล้วว่าถ้าเราคิดว่าแพ้เราก็จะแพ้ตลอดกาล แต่ถ้าเราคิดว่าสู้เรายังมีโอกาสชนะจริงไหม นะครับทีนี้น้ำเสียงอ้าวการยืนล่ะ มั่นคงไหม ยืนมั่นคงจะไม่มีการงอเข่ายืนมั่นคงจริงๆนะครับ คล้ายๆฐานรากมั่นคงมากๆเพราะฉะนั้นเมื่อคนที่ยืนมั่นคงการพูดก็จะได้อารมณ์ จะยกมือประกอบการพูดจะยกซ้ายยกขวาต่างๆนานา จะไม่มีปัญหาตรงนั้น น้ำเสียงชัดเจนเน้นหนักเบาและย้ำประโยชน์ที่ควรย้ำ เห็นไหมครับความจริงน้ำเสียงตรงนี้คุณวิรักใช้ในบทที่ห้าได้สวย เพราะย้ำในประโยคที่ควรย้ำ เบาในสิ่งที่ควรเบา บางทีจะหายเข้าไปในคอถ้าเราพูดในส่วนที่สะเทือนใจ นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณวิรักทำได้